ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่ Voices for Change ของเราในวันนี้ค่ะ ดิฉันเมล่อนณรดาศรีบัวทองนะคะ รับหน้าที่ต่อจากคุณบีค่ะ และในวันนี้นะคะที่ทุกท่านได้รับชมกันไปสักครู่ค่ะ ก็เป็นวิดีโอของน้องสมจิต เป็นหนึ่งในนักเรียนในมูลนิธิ CCF ในพระบรมราชูปถัมภ์เราต้องบอกว่ามูลนิธิ CCF นะคะได้ช่วยเหลือเด็กไปแล้วกว่า 100,000 คนในช่วง 50 ปีที่ผ่านมาค่ะ เพื่อให้น้องๆนะคะ ได้กลับไปเรียนหนังสืออย่างที่เขาสมควรที่จะได้รับค่ะ และที่เรามารวมตัวกันในวันนี้นะคะ ก็เพื่อที่เราจะมีเป้าหมายร่วมกันในการช่วยเหลือเด็กไทย 100 คนให้ได้กลับเข้าสู่โรงเรียนและได้เรียนหนังสือค่ะ และเป้าหมายของเราตั้งเอาไว้อยู่ที่ 720,000 บาท เพื่อที่จะช่วยเหลือน้องๆนะคะสำหรับ 1 ปีการศึกษาอยู่ที่ 7,200 บาทค่ะ ดังนั้นในลำดับนี้เรามาดูกันเลยนะคะ ว่ายอดของเราไปถึงเท่าไหร่กันแล้วค่ะ และในตอนนี้ยอดของเรานะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อยู่ที่ 250,336 บาทแล้วนะคะ เรามากันเกือบครึ่งทางแล้วค่ะ ทุกท่านสามารถที่จะร่วมสนับสนุนได้ โดยการอุดหนุนทั้งเสื้อกระเป๋ารวมถึงทางด้านหลังนะคะ เรายังมีภาพวาดของน้องๆ จากมูลนิธิ CCF อีกด้วยค่ะ ทุกบาททุกสตางค์นะคะ มีความหมายและมีคุณค่าเพื่อที่จะต่อยอดอนาคตให้กับน้องๆของประเทศไทยเราเองค่ะ และในลำดับถัดไปเชื่อว่าทุกท่านเองก็น่าจะพร้อมแล้วและตื่นเต้นแล้วนะคะ ที่จะได้รับชมการแสดงถัดไป ดังนั้นขอเสียงปรบมืออันกึกก้องที่สุด เพื่อต้อนรับนะคะ วงวิวาเช่จากโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี วิทยาเขตมีนบุรีค่ะ ที่นำโดยคุณเจนนิเฟอร์ฟอร์สแลนด์ค่ะ
Everybody, every day, you and I, we all can say.